มันเป็นหยังวะ
โอ้โห
มันเป็นยังไงนี่
มึงเป็นหยัง
คือมาไปกดใจกับผู้อื่นแท้
หาว่า
เงียบๆแน่
ว่า
มามูอีหยังไปกดใจหลายคนแล้ว
มันเสียงดัง
มันคือเสียงดังมันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยัง
มันจมหยังกับไผบ่ฮู้
บ่มันหลายรอบแล้วไม่เห็นกดหลายรอบแล้ว
เว้าอย่างดัง
โอ้ยเนาะ
กดมันกดได้อยู่แต่มันกดให้ผู้ชายอ่ะไอ้บ่มัก
มึงอย่าเสียงดังดิ
มันเป็นหยัง
โอ้ยมันบ่แม่นแม่ยิงดอกมันเป็นผู้ชาย มันดีกว่าไอ้หม่องไหนเอา
มันเป็นหยัง
โอ้โห
ไอ้ถามแน่
อย่าเสียงดังข้างห้องเขาสิด่า
ไอ้ถามมาเป็นหยัง
มันไปกดใจให้ผู้อื่นแหม
กดใจให้ผู้ใดผู้ใดกดใจอีหยัง
น้องฝนนี่ไปกดใจให้เขานี่ บักหลายโล้นเลยนี่
เครียดอีก
เครียดแล้ว แล้วไปกดให้เขาเห็นหยังไอ้บ่เข้าใจ
โอ้ยเนาะสู้สิมาทะเลาะกันเฮ็ดหยังเรื่องบ่เป็นตาสิแตก
เอาก็เขาไปกดใจให้เขาเนาะ
ก็เขาเฮ็ดไว้ให้กดบ่หัวใจ
ก็เข้าใจอยู่เขาไปกดให้ผู้ชาย
มึงสิให้กดขี้ติ
เนาะ
ป้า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 ข่อยกลับบ้านงัว
สิไปไสบัดนี้
กลับบ้านตัว บ่อยู่แล้ว
กลับไปหยัง
อืมนั่นเลยแล้วงานอยู่
กลับตัวสิไปหาเขาสิไปเคลียร์กัน
กูพามาเฮ็ดงาน
กลับบ้าน
ไอ้พามาเฮ็ดงาน
ก็เข้าใจอยู่เฮ็ดงานเครียดให้กันอยู่นี่
ทะเลาะกันกับเบาๆเนี่ยรีสอร์ทเขาหลับเขานอนบ่ได้มีแต่เฮาเด้เฮ้ยอย่ามาเฮ็ดโตแบบนี้
บ่แล้วไปกดใจให้เขาเฮ็ดหยังแต่บักหลายคนเอา
เอ้า ก็หมู่บ่
เดี๋ยวข้างห้องเขาก็ด่า
มึงสิกลับอีหลีบ่น่ะ
กลับอีหลีแล้ว
เอา ค่อยๆคุยกันติล่ะ
คุยบ่ได้ดอกอ้ายมันต้องคุยกันต่อหน้าอ้าย
มันเป็นจังได
มันเครียดให้กันอยู่นี่
ก็ถามเขาดีๆถามเบิ่งน้องฝนกดให้ผู้ใดอาจสิเป็นหมู่เป็นพวกก็ได้มึงก็อย่าโพดอย่าโพหลายบักโม่บักแตง
เอ้าก็ไปส่องเขาว่าคนนี้นี่มากก็เห็นเขากดใจเนาะ
ถามเบิ่งอ่ะเอามานี่ถามเบิ่ง หืเดี๋ยวไอ้คุยให้เอามานี่ฮัลโหลฝน
ฮัลโหล
มันเป็นหยังกัน
ไปกดใจให้หมู่ที่เป็นผู้ชาย
กดใจให้หมู่เป็นผู้ชาย
แม่น
กดเยี่ยมก็ได้ดอกบ่ต้องกดใจดอก
เอ้า ก็มันเป็นหมู่กันมาตั้งนานแล้ว
มึงหวงเขาติ
งงเอาเนาะ
มึงจะให้ สิกลับไปยังบ้านเฮ็ดงานให้เขาก่อนไอ้พามาเฮ็ดงานมึงก็ต้องใจเย็นๆบักห่ามึง สิฟ้าวกลับไปหาเขาพาหัวตะมามื้อวานนี่ เขากดให้ผู้ชาย กับหมู่เขา
บ่บัดหาบัดหาเป็นบัดหาเป็นผู้บ่าวเนาะ
อ้าวฝน ฝน หน้าบ่บอกมันก็ไปกดใจให้คือกันคนซื้ออิหยังน้ำน้ำอ่ะเต็มเลย
เออนั่น
อืม
เออ
แต่เจ้าของก็ยังกดให้
โอ้โหยังไม่ได้กดเลย
นั่น กด
กดโพด
ตอนไหน
นั่นว่ากดบ่
กดครับ
นี่เว้าเบิ่งบอกกับว่าเบิ่งน่ะ
มันกดเด้อมันกดหัวใจ
กดให้ผู้ใด
อิหยังดอกซื้อเฟซอิหยังดอก
น้ำน้ำมันน่ะ
เออ
นั่นผู้ใดบัดนี้เอาแต่มึงยังกดให้เขาได้
เนาะ
เขาเฮ็ดมาให้กดไลค์กด love กดรักเออก็สิเป็นหยังเรื่องซ้ำนี่
ก็
ลงมาพี่มึงสิกลับไปหยังบ้านบ้าติเว้ากับอ้าย
กดซื่อๆ กลับตัวต้องไปเคลียร์เนาะ
เอาคุยกันให้เข้าใจเร็วๆมาอืมคุยนะกูจะตั้งโต๊ะสัมภาษณ์มันเป็นหยังคือยุ่งยุ่งยากยากแท้คู่ซูนี่
บ่แล้วไปกดให้เขาอ้ายมันอ้ายก็บ่พอใจแล้วเนาะไปกดให้เขาเนาะ
เอาแต่เจ้าของกดแล้วคิดว่าน้องพอใจติเอาถามแหน่
อ้ายก็บ่ได้กดหลายปานนั้น
ก็เป็นหมู่กันมาตั้งแต่น้อยน้อยแล้วสิบ่ให้กดแหน่ติ
เนาะ
อืม
อ้ายก็กดแค่คนเดียวเอง
เขาก็รู้
คนเดียว
ไอ้กดกดแค่คนเดียวเองเออถ้ามึงยังกดได้
เอ้า
เนาะ
เออเป็นหยังเขาสิกดบ่ได้
เขากดหลายกว่าเนาะ
สั่นกันในเฟซบ่ต้องให้มีไผเลยให้มีมึงผู้เดียวจังซั่นติมึงจังสิพอใจ
เอ้ยพอใจแล้วนั่น
โอ้ยบักหน้าบักพักบ่ล่างเอ้ยบัก
หน้ากองเพล
อุ้ย เออเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อหล่าเว้าด้วยฝนให้
พ่อบ่อยู่ พ่อไปในบ้าน
บ่ให้ด่าเบิ่งก่อนน่ะมันเป็นหยังแท้เอาคุยกันเอาปรับความเข้าใจอ้ายขอโทษเข้าใจผิดเดี๋ยวเขาบ่มักเด้อเอา
กะซั้นอ้ายขอโทษเด้ออ้ายเข้าใจผิดอ้ายขอโทษอีหลีอ้ายนึกว่ามันผู้บ่าวเนาะ
เออ เออ
ทีหลังก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ฟังเขาอธิบายก่อนแหน่จั่งสิเว้า
เออ
อืม
มันก็จั่งซี้ล่ะคนมันเครียดง่ายเนาะ
นั่นเทิงเว้าเทิงร้องไห้
ทั้งเบะ <laughs> ว่างั้นมันก็ตดบักใหญ่ <laughs> เอาซ้ำนี่ละบอกเขา
ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวอ้ายโทรไปใหม่
โอเค
นั่นนี่ละอย่าไปคุยกันโดน
เซาเครียดเด้อ เซาเครียดเด้อ
บอกเจ้าของนั่น
เออเซาเครียดเซาเครียด
โอ้ยเนาะกูละเงิดหลาย
แค่นี้แหละ
บ้างเออไอ้บอกไว้อย่าไปคุยกันดุแห่งคุยกันแห่งหาเรื่องทะเลาะไอ้ผ่านมาก่อนถามเบิ่งไอ้กับไอ้รักนี่
เออ
เออไอ้สิไอ้เลือกที่สิบ่คุยกับไอ้รักเลยไอ้เลือกที่สิคุยกับคนอื่น
มื้อหนึ่ง
เอ
เพื่อสิบ่ <laughs> เพื่อสิบ่ได้ทะเลาะกันแต่คุยโดนกันเถอะนี่มันสิทะเลาะกันแม่นบ่เออเรื่องตดหมานี่เฮ้ยห่านี่แต่บอกว่ามันยังกดเนี่ยแต่คนนุ่มยังไงดอกเนาะว่า
อ
แนวมักเนาะ
เอาพี่น้องอืมคิดฮอดกันคิดฮอดเขาอยากกลับบ้านไปหาเขาโอ้ยทะเลาะกันก็สิกลับบ้านเฮาต้องเลือกงานเฮาก่อนเฮารับงานเขามาแล้ว
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
ถ้าสิงองแงงงองแงงถ้าสมมุติว่าได้อยู่นำกันเป็นครอบครัวอีหลีบ่มีเวลาหาเงินหาทองบ่มีเวลาหากินดอกก็สิคิดฮอดกันขาดกันบ่ได้อ้อยต้อยต้อยเรื่องบางเรื่องบางเหตุผลมันบ่ได้อยู่นำกันตลอดมันต้องได้แยกกันเข้าใจบ่เออถ้าเฮามีเงินเฮารวยแล้วเราถึงจะอยู่ด้วยกันด้วยมีความสุขเพราะฉะนั้นแล้วอายุยังน้อยรีบหาเงินสร้างโต
ครับ
เออ เดี๋ยวมึงไปกดให้เขาอีก
กดคนเดียวหนึ่งมันว่ะ
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดคอนเทนต์เล่นๆเนาะพี่น้องอมโอคิดฮอดผู้สาวก็สิผิดกันอีหลีละมั้งมาเขาหลายอืม เอาพี่น้องมื้อนี้อยู่อุบลเนาะครับอ่ะรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อมื้อนี้ผมกับทีมงานกับน้องว่าว่าก็มาถ่ายคอนเทนต์เล่นสำหรับมื้อนี้การกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อครับฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเด็กน้อยสองคนนี้บ่ว่าสิเป็นว่าว่าแล้วก็อ๋มโอ๋สามคนกับน้องฝน
ครับผม
แล้วก็มีช่องในทีมงานเฮาบ่เป็นว่าน้องรักอางาว่า
ใบเฟิร์น
อ๋มโอ๋ใบเฟิร์น
ครับ
ขอบคุณน้องเฟิร์นน้องฝนกะขอบคุณทุกคนที่ให้การ support และสนับสนุนทีมงานเฮามื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ